อ่ะเนาะพี่น้องนี่เป็นทางเข้าวัดเชียงทองเนาะมาฮอดอออว,ว,ปปวัดเชียงทองหลวงพ่อบางแล้วเดี๋ยวป้ายพระเจ้าเกียรติสวายินดีต้อนรับในสวัดเชียงทองแล้วเปิดเนาะเห็นไหมแยกทางวัดที่กรุณาสู้กัดเข้าส้มเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปบงภายในเนาะทางเขา้าสุขภัณฑ์ไอตัวเป็นตัวเซ็ตอยู่ไม่มาอันน,อนี้เป็นปลายทางเข้าเนาะปลายทางเข้านี่เป็นภาษาบาลีเศรษฐกิจแล้แลวก็ภาษาลาวสังคิดเขียนใจเข้ามาในวัดเนาะเข้ามาในวัด อ๋อหนี่วัดน,นี่มันวัดนี่เข้ามาเขามาเจ้าดอกไม้ไปบูาชาเนาะเจ้าผุเหาเนาะอันเท่าไหร่ไหมคะเนี่ยเนาะบูชาอันละสิบพันเนาะบูชา เอาบักเพงไปต่างประเทศมาหลายเนาะบ้านเ้องก็ได้เออสออันบ่อใจเราเลยเชียเดี๋ยวเขาเข้าไปทางเข้าวัดขายเครื่อง แล้วนี่ขายเครื่องขายที่ระลึกเนาะเดี๋ยวเขาเข้าไปพึ่งในวัดต่อเข้าวัดทางเข้าวัดกาดภายเนี่ย นนี้มันปิดบรรยากาศภายในวัดเนาะสวยงามนี่นี่ปิดอารามโคศกจะมาแล้วอัลลามเอาไปข่มขืนที่เจได้ข่มขืนเราเข้าไปไหว้พระข้างในเนาะ เข้าไปนะนี่ก่อนนี่เป็นลายเนาะลายลาวนี่ลายลายประตูนี่แมนลายประตูนี่แมนไอ้ที่กำบันเนี่ยลายนี่สร้างเก่าแก่มาโดดเลยนะสร้างมาเลยเก่าแก่วัดเก่าแก่วัดหนึ่งเนาะ ลายพนังลายลาวคุานีปเป็นร้ลเป็นลายแกสลักเป็นหน้าอันนี้ อ่ะเนาะพ่อมันมาเฮาสิไปบูชาบูชาบูชาเฮาสิไปบูชาเฮาไปบูชาอยู่ในอัรามฮะอันนี้วัดยังกเชียงทองวัดเชียงทองเนาะนี่สิบูชามาแล้วบูชาเฮ็ดบุญกันเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งภายใน

นายโอ้ผักเรมาห่อมาเมากราบมาไหว้แล้วนะเนาะเบื่งลายอยู่สองเนาะเป็นศิลปะของเราในตําบ,บน สาบเลยอาจารยจว่ามีที่พนมาจะใส่หนักเต็มทายในการอ่ะวันนี้สีเดไปไหวพระละแนีรถแหอ่อันนี้น่าจะเป็นรถแห่ Hang a giác, and then hoặc là không vẫn luôn hẹn ghi ăn chặt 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 ันยังนดมีเจหัวหนึ่งสองสามสี่ตัวฟาสามมีสเจ็ดเสียงเนาะเจหัวน่าจะเป็นรถแ้เจ้าสิบตะกี้เนาะอะไรเนาะ นี่แหละต้องบ่ฮู้ว่าแม่นรถอีหยังมันน่าจะเป็นรถแหเจ้าชีวิตแม่เนาะรถแหเจ้าชีวิตสมัยเด็กๆอ่ะแม่นบ่รถแม่ว่าเป็นรถเป็น <laughs> <coughs> Mình lột ý cho Lột hè Lột hè Cho xí vịt à điện Nhìn cho à น่าจไแม่ะเนาะแห่แห่นะเีเจ้าเก็ดดูเป็นอริยกัาคนนไปแห่เก็บดูกหืมึงันได้นี่บ่อนถูกอูใส่ดูครัอืมนี่มีผักเกาเกลือครับเกาเกลือสง่อยบา้วคนใส่เกลวปากอ่ะ के सो माय Chúc Bố Hàn Mọi lần đọc lộp Hạt ยางหัวขเขาเยางเป็นทัวไปหักเก่าแก่ไอ้คนก็อนุรักษ์หักษา,าไว้หักเ,เก่าแก่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาแต่บูราณ าก็อย่าลืมมาแวะมาเที่ยวเนาะอยู่วัดน่าจะปเป็นรถแห่เก็บกระดูกเจลชีวิตตะกี้ไม่แน่แน่ใจเนาะโอเคเราไปต่อกัน